โอ้คุณยายครับ ขอบคุณที่มาหาด้วยขอบคุณมากๆขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับปายก็พูดกับคุณยายแบบนี้ แล้วคุณยายก็บอกว่า เดี๋ยวมีโอกาสยายจะไป ศรีสะเกษอยู่โลกอู้มันไกลมากเลยนะครับคุณยาย คุณยายบอกยายรักยายรักยายชอบ ขอให้หนูมีความสุขมากๆดังๆดังๆยิ่งๆขึ้นไปนะลูกคุณยายพูดแบบนี้เลยเราก็ขอบคุณครับขอบคุณที่คุณยายมาด้วยนะ เราเป็นแบบ เด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะที่มีคุณยาย วัยอายุจะ70 ปีมารักมาชื่นชอบ ในตัวของเรา มันเป็นความสุขในหัวใจเนาะมันเป็น อิ่มอกอิ่มใจ เรามาตามรอยเธอที่บ้านปลายไม้โอ้บ้านปลายไม้ตั้งแต่สมัยเราไปถ่าย สิงสตอรี่ใช่ไหม สุขสันต์วันเกิดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชอบตอนคุณยายนั่งถ่ายรูปกับแม่เบนใช่ใช่แม่ก็ยังตกใจเลยแม่ก็เห็นว่า มีคุณยายมา แม่ก็ตกใจโอ้โหน้องปาย คุณยายอายุขนาดนี้แล้ว ยังมาหาน้องปายเลยนะ ไปกับคุณยายออกข่าวไทยรัฐด้วยใช่เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณข่าวจากไทยรัฐด้วยนะครับ ปวดขาสุด <laughs> ไปก็ปวดขาเหมือนกัน บางคนวิ่งเข้ามาจากในงานตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5แต่เราปล่อยเข้าไปจริงๆประมาณ10 โมงเช้าเหรอ10 โมงหรือ9 โมง เพื่อที่จะไปเป็น100ผู้โชคดียินดีด้วยนะกับบัตรเขาเรียกทัดมือเหรอ100ท่านนะ ไปดูแลตัวเองด้วยครับขอบคุณครับ ทุกคนก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่ปาอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับแต่บ้านอยู่ศรีสะเกษ แต่ตามจริงพี่ต้าพาราดอกก็เป็นกันเองกันมากเลยนะแต่พวกเราอะหลายๆท่านหลายๆคนของบ้านสิงห์จะเกรงใจขนาดเพอร์พีทก็ยังเกรงใจปาย ก็ถามว่า วงเพอร์พีทจะไปถ่ายรูปกับพี่ต้าพาราดอกไหมเดี๋ยวพี่พาไป ครับพี่เขาครับพี่อย่างนี้นะแล้วคราวนี้เราก็เดี๋ยวพี่พาไปอยู่ข้างหลัง ก็เลย พาน้องๆเดินเข้าไป น้องก็ไปขอถ่ายรูป ก็ถือว่าเป็น ศิลปินไอดอลของพวกเราชาวบ้านสิงห์ กระโดดจนเหนื่อยอ่ะ ไอ้พวกนั้นก็โยนตัวอยู่นั่นแหละ เอาไปร่วมสนุกกับน้องๆซอยตันแต่ทุกครั้งเวลาวันเกิดใช่ไหมเราจะจัดงานเสร็จปุ๊บแล้วเราจะไปปาร์ตี้อยู่ที่ค่ายกันอีก แต่ปีนี้ไม่ได้ปาร์ตี้ที่ค่ายไปบอกว่าเดี๋ยวสั่งเบียร์มาลงสั่งอาหารมาลงให้กินข้างหลังไปเลยแล้วก็ร่วมสนุกกันข้างหน้าเวทีเดี๋ยวจะบล็อกที่ให้อย่างทีแรกที่เห็นที่บล็อกที่ไว้ข้างหน้าคือจะบล็อกที่ให้ศิลปินแล้วก็ทีมงานทุกคนมาอยู่ตรงข้างหน้า เมื่อคืนสนุกมากขอบคุณครับเกือบ 3,000 นะเกือบ 3,000 ท่านที่อยู่ในงาน มองไป แบบว่าเต็มทุกคนเต็มทุกพื้นที่ตั้งแต่หน้าเวทีจนถึงหลังสุดที่เป็นป้ายไฟเรียงกัน ไม่ว่าจะเป็นป้ายไฟฉัตรภาป้ายไฟฉัตรภาภาษาอังกฤษภาษาไทยป้ายปลาย PAI หลายๆป้าย ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันหลายๆคอนเสิร์ตอะขอบคุณมากนะครับ ข้างนอกก็เยอะคนนอกก็เข้ามาเยอะครับน้องๆในทีมงานก็บอกว่าผมชวนเพื่อนมาเต็มเลยพี่ผมชวนคนอื่นมาด้วย ถูกหวยอะ เลขทูบอะมันออกปีเกิดเราได้ยังไง ปีเกิด แต่ไม่บอกเราว่าเลขอะไรเดี๋ยวทุกคนจะรู้ อุ้ยใครส่งวานมาขอบคุณแม่ออนนะคะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย 7,700 เปิดฟังเพลงเลยก่อน วนซ้ำไปเลย 65,000 ติดมาแรงก็ดีใจแล้ว รู้ได้ไงว่าเป็น539แต่แม่ไม่ได้อยู่เบาเค้กเลย แม่เก็บของอยู่ข้างๆอะ ออกไปปุ๊บของเก็บเสร็จหมดแล้ว เมื่อวานเพลงติด18มาแรงด้วยขอบคุณมากๆ แต่มันจะเป็นจุดเชื่อมโยงก็คือทุกคนมางานทุกคนจะไม่ได้ ฟังเพลงไม่ได้ปั่นวิวกันใช่ไหม มาร่วมอินสนุกกับงานแต่วันนี้ก็ฝากทุกคนปั่นเพลงช่วยกันหน่อยนะ ฟังวันละรอบสองรอบช่วยกันครับ เก่งขึ้นในทุกวันขอบคุณครับ ตอนนี้น้ำหนัก58นะ58 59ก้อนคำเหรอก้อนคำไม่ใช่กลับบ้านแล้วเหรอ เลขหาหน่อยออกเลยเมื่อกี้ พี่เจี๊ยบโพสต์บอก <laughs> พี่เจี๊ยบ100 ล้านโพสต์บอกแล้วเหรอ ปีหน้าจะที่เดิมไหมปีหน้าไม่รู้ว่าจะจัดไหม ว่าปีนี้จัดเต็มมากนะ เช่า2 ฮอนี่มันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะทุกคน อย่างงานลีโอใหญ่ๆเขาเช่า3 ฮอไหม แต่เราบอกแล้วอีกฮอหนึ่งเราจะไปทำอะไรเราก็เลยเอา2 ฮอก็พอเนาะ แต่พีพีทอะ ตรงที่เขาเดินมาจับมือ อาจจะเพียงขอดวงดาวใดๆฝากดูแลเธอด้วยความจริงใจ หากในวันไหนถ้าเธอต้องเจอเรื่องใด ยังจะมีฉันที่คอยมองดูการเติบโตของกันและกันอยู่ไกลเพียงความฝันบนดวงดาวในจักรวาล ที่ไรคือเป็นท่อนที่ไปชอบมากเลยเป็นท่อนแรกที่ปาย นั่งดูใน TikTok แล้วเป็น ท่อนที่เพอร์พีท ร้องไห้ ที่ตอนที่เขาร้องแล้วเขาร้องไห้กับท่อนนี้ แล้วชอบมันเป็นอะไรที่มันจุกในใจแล้วเว้ย เดี๋ยวปีนี้พี่เอาเพอร์พีทมา ก็ได้มาจริงๆ ปีหน้ามีอีกนะจะไป ปีหน้าจัดอีกแบบ แค่ขายก็จะตายแล้วเนี่ย รีวิวป่านิกเมื่อคืน ไม่เห็นหน้าป่านิกเลยเพิ่งเห็นแค่ตอนนั้นโอ้ขอบคุณปาโลมาจากปาวานจากพี่กาส้มด้วยครับสวัสดีครับ ป่านิกไม่รู้เรื่องบอกรักเป็น10 รอบมั้งนะ ผมรักปายผมรักปายผมรักปาย เมาแล้วก็ยิ้มใครมอมเหล้าป่านิกมันจะมาให้ไปตีก้นเดี๋ยวนี้เลย ใครไปชนแก้วกับป่านิกทำให้ป่านิก ควบคุมสติไม่ได้เลย พี่กิตอวยพรให้น้องปายน่ารักมาก ใช่ใช่ใช่อวยพรนิดๆแต่เราต้องฉาย2 รอบเห็นไหมนะ ปีหน้าจัดตั้งแต่ต้นปี เราไม่ได้ไปเสียใจมาก รีวิวตัวเองหน่อย ผมเป็นคนที่ร่างกายถึกมากนะ แต่ใกล้จะไม่ถึงแล้ว ก่อนวันเกิดวันที่รับช่อนั่งรับช่ออยู่5 ชั่วโมงเต็ม5 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็รอซาว กับวงเสียงแบนแต่วันนั้นไม่ได้ซาว ว่าจะซาวกีตาร์กับซาวไมค์แต่เขาซาวเสร็จไปก่อน เราก็เลยมานั่งประชุมมานั่งเรียงช่อมานั่งดูความเรียบร้อยภายในงาน กว่าจะเสร็จตีสี่ ตีสี่เสร็จ แล้วก็ได้กลับบ้านประมาณเกือบถึงตีสี่ครึ่ง ของวันที่9นะแล้วก็นอนจนถึง11 โมง11 โมง ก็เตรียมความพร้อมไปตื่นบ่ายโมงตื่น11 โมงอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงก็ออกไปงาน วันนั้นได้นอนอยู่ประมาณก็6 ชั่วโมงอยู่ จ้าง organize ของทีมในขอนแก่นพี่เขาดูแลดีทุกอย่างเลยเพราะมีน้องๆมาคอยบริการ ตั้งแต่ทางเข้าจนถึงภายในงาน อยากได้กำไร CNP ผมปัดไปไหนไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมมันแข็งว่าเขาฉีดสเปรย์เยอะไปหน่อย ยังไงกำไร CNP แพ้ และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำร้าย เมื่อถึงเวลา รอยยิ้มเธอ สิวของคนไม่ได้อาบน้ำ วันไหนนะที่เราเดินทางไประยองอะ ไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าเลยนอนเลย รีวิวของขวัญนุกหน่อย โอ้ของขวัญนุกธนดลเหรอมันเป็นรูปปิงปอง มันเป็นรูปปิงปองมีหน้ายิ้มหน้าหัวเราะหน้าร้องไห้หน้าทุกอย่างมันก็เหมือน story ชีวิตก็ผ่านมาด้วยกันทุกๆเรื่องราวครับ ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะดราม่าร้อยแปดพันเรื่อง ก็ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ ก้าวแรกของการยืนบนเวทีก้าวแรกของการเข้ามาบ้านสิงห์ แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้านสิงห์ทุกคนเลย เห็นจะมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ เรื่องราวมันนานเท่าไร และแพ้ที่เคยไว้ใจ ปีหน้า น้องโอมมาเหรอ ปีหน้าต้องพี่กิจทีมดาวถ้าปีนี้พี่กิจทีมดาวว่างถ้าคิวพี่กิจว่างปีนี้ไปก็พี่กิจมานะ แต่ พี่ๆเจนแลบเข้าไปรับรางวัลกัน ก็ไม่มีใครว่างเลย เพราะว่า พี่แอบบอกว่ามีพาราดอกออกไป จัดเลยไหมเออก็ จัดเลยพี่ อย่างน้อยๆเราก็เอาเพลงปลายสายรุ้งพี่พาราดอกมา cover อยู่แต่วันนั้นเขาไม่ได้ร้องแต่ว่าเขาไม่ได้ร้อง เมื่อถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหา จะมาเพื่อเธออุ้ยขอบคุณพี่กุหลาบขาวด้วยนะครับ ขอบคุณที่ส่งหางปลาทูมาให้ผมด้วยนะครับ ของขวัญวันเกิดในปีนี้จากพี่กุหลาบขาวเป็นหางปลาทู ดีมาก ปลาทูหางใหญ่มากครับ ลอยอยู่ในน้ำทะเลอุ้ยรถมอเตอร์ไซค์จากพี่ละไมขอบคุณครับ ได้รับพระพิฆเนศบนดวงจันทร์ไหมได้กล่องสีแดงๆเราไม่ตกเครื่องนะวันนี้ ปวดขาไหมปวดขา <laughs> ปวดขา ขอบคุณโล่ CNP Day CNP Day นะครับสำหรับโล่เนาะนุกธนดลและพี่ป๊อปนะครับเป็นคนตัดสินไม่เกี่ยวกับปายเลยไม่มีอะไรเลย ถ้าสมมติตัดสินลำเอียงหรือตัดสิน ไม่เท่ากันนะก็ เชิญทัวร์ไปลงที่นุกธนดลและ คุณป๊อปมงคลเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับปายด้วยครับเขาเป็นคนตัดสินกันเอง เพราะปายว่ายก part นี้ให้ไปเลยนะเต็มที่แล้วคราวนี้ลงมา อุ้ยไปแล้วของบีบีเหรอขอบคุณครับพี่บีเลนกล้อง ทำไมชอบใส่เสื้อแขนกุดรีวิวหน่อยก็มันเย็นดีอะ เตรียมของไปญี่ปุ่นยังเลยครับเดี๋ยวน่าจะเก็บพรุ่งนี้แหละครับ พอคุณพิธีกรลงไปปุ๊บ เขาก็เลยว่าคุณพิธีกรนั้นกินเวลา อุ้ยน้องๆหลายๆคนถึงตัดเพลงว่ะ กูบอกกินเวลาเพิ่นวะ ว่าเป็นหยังมาเลทได้ไปก็ว่าไม่เป็นไรมันเลทได้อยู่ พักอิ่มเต็มที่ ความเสียใจ อุ้ยคนกดไลค์ครบ1 ล้านละ ขอบคุณครับขอบคุณคนกดไลค์1 ล้าน M ด้วยนะ ต่อให้วันนี้คนกดไลค์ครบ5 ล้านก็จะไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ออกกำลังกายด้วยวันนี้ แล้วก็จะไม่วิ่งด้วยนะครับ ไอศครีมแกปเปอร์พีค ป้ายแต่งหน้าแต่งอะไรเรียบร้อยเสร็จมันมาลากไปเพื่อให้ไปตักไอศครีมมันน่ะแปลว่าเดี๋ยวให้กูจะ ให้ปายรับของพี่ๆ100 คนแรกก่อนเดี๋ยวออกไปได้ไหมบ่ได้ ไอศครีมสิเบิดแล้ว ไอศครีมมันสิโคนถังแล้ว ตักจนเมื่อยแล้ววะ ไปก็เลยเดี๋ยวกูแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวออกไป ก็เลยต้องไปตักไอศครีมให้แกปเปอร์ก่อน แต่ไม่ได้ชิมไอศครีมเลยตักให้แต่คนอื่นกิน
เหนื่อยล้ามานานเท่าไร
พักผ่อนเยอะๆ
เธอเคยไว้ใจ
แม่ฝนไปแจกอะไรนะสเปรย์เหรอ โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่ได้กินเหมือนกันคนเยอะคนเยอะเนาะ แต่ปีหน้าหรือว่างานหน้าหรืองานไหนนะครับไม่ต้องเอาไอศครีมลงไปลงแล้วนะเพราะว่าแฟนคลับเราแพ้ไอศครีม ไม่แฟนคลับเราไม่ชอบกินไอศครีมเท่าไหร่ หรือกินก็กินไอศครีมแท่งละกันครับ ใครได้กินไอศครีมที่เราตัก แค่เราร้องมาถึงเวลา ไปฉลองซอยตัน ทีแรกเมื่อวานโจบอกว่าพรุ่งนี้ผมไปรับรถนะพี่9 โมงเช้า น้องพี่ขอไปถ่ายรูปรถด้วยตอนเย็นๆได้ไหม9 โมงเช้าพี่ตื่นไม่ได้หรอก เออได้ครับพี่เดี๋ยวเรามาฉลองกันตอนเย็นฉลองอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ยังไม่สั่งไม่ออกไปไหนเลย ก็ยินดีกับน้องโจธวัชชัยด้วยนะครับสำหรับรถคันใหม่ป้ายแดงขอให้ รถนี้แบกเงินแบกทองนำพาน้องโจไป ใน ที่ที่ดีและมีคนรักน้องโจมากมายนะครับยินดีด้วยกับน้องชายคนนี้ ในความประสบความสำเร็จ ครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านเลยน้องโจธวัชชัยแล้วก็เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่มีความกตัญญูกตเวทีมากนะครับ ขอให้น้องๆน้องประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปเลย รีวิวพี่เฟิร์นมาถ่าย MV หน่อย พี่เฟิร์นเนี่ยเราเจอกันตอนศึก12ราศี แล้วก็พูดพูดพูดเล่นๆไป ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่เฟิร์น ไปไปมาๆก็ได้มาร่วมงานกันจริงๆแต่พี่เขาน่ารักนะ พี่เขา เหมือนว่า บ้านสิงห์เราทำงานมันเป็น เบื้องหลังไม่มีระบบวันนั้นไปเลยสั่งทุกคนว่า เราต้องทำงานให้เป็นระบบเลยนะเราไม่เคยทำงานกับดาราคนไหนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เฟิร์นมาพี่เฟิร์นจะได้เป็นยังไง จะเนียบไหมจะต้องมีอะไรบ้างเราก็เลยสั่งทีมงานทุกคนว่า น้ำขวดอ่ะติดชื่อมีหลอดด้วยนะแล้วก็ถ้า ผู้กำกับก็ต้องมี storyboard ด้วยนะ แล้วก็เวลาเราต้องเป๊ะนะ สรุปมาปุ๊บเวลาแรกไม่เป๊ะเลยรถเต่าพัง รถเต่าพัง ก็ต้องหารถมาใหม่ เวลาที่เราตั้งไว้ให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็เคลื่อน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 ไปเรื่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆโอ้ขอโทษพี่ฝนขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่ ที่มันไม่เป็นตามแผนของพวกเราอะแต่พี่เขา enjoy ดีมากแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนไหนก็ ฝากปั่นวิวเพลงผมด้วยนะครับภาพสวยมากนะ Vanilla Sky Signature เด็ด แรงงานเถื่อน หาหน่อยไปคืออะไร ไปลงแล้วตอนไหนเดี๋ยวสักพักนี่แหละครับ ชอบเพลงแนวนี้มากที่แรกเพลงนี้มันน่าจะเป็น เพลงเศร้าๆนะมันเป็นดนตรีเศร้าๆแต่เราบอกว่าขอเป็นร็อกแล้วกันเพราะว่าดนตรีเพลงเศร้าเราเยอะแล้วขอเพลงกระโดด
เท่าไร
เสียงว่า ในรายการพี่เฟิร์น ก็แลกกันนะ ผมอัดเสียงให้พี่แล้ว พี่ก็มาเล่น MV ให้ผมแล้วกันเพราะว่าอัดเสียงไปฟรีแล้ว
และเปลี่ยนผัน โลกนี้ยังคงหมุนไป
แพ้ในใจจะเลือนหาดนตรีแน่นมือกลองจากพี่ปาร์ค แล้วก็มือกีตาร์จากพี่หนุ่ย เบสพี่แอร์ คีย์บอร์ดใครจำไม่ได้ก็ จำไม่ได้เพราะตอนนั้น คีย์บอร์ดน่าจะเสร็จวันสุดท้ายด้วย ชอบไปที่รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของทีมพัฒนาต่อไป การทำงานของทีมเบื้องหลังเรามันเป็นการทำงานของคนกันเองคนในครอบครัวบ้านสิงห์พอเราไปทำงาน ในทีมใหญ่ๆมันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เป็นครอบครัวแบบนั้นไม่ใช่ว่า เขาทำงานเป็นระบบ แต่เราก็ทำงานเป็นระบบแต่เป็นระบบครอบครัวแต่ว่า ตั้งไว้9 โมงนะทุกคนต้องมาเซตกอง9 โมงอ่ะ10 โมงเราถึงมาถึง มันเป็นระบบไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วแบบงานนี้ขอระบบไปเป็นนะแต่น้องๆทุกคน enjoy หมดน้องๆทุกคนก็พร้อมที่จะทำตาม นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนเวลาประเทศบ้านสิงห์ใช่ MV Export เสร็จประมาณเกือบตี 3อ่ะตี 4ถึงได้ลงใน YouTube เพื่อจะให้มันเป็นพรีเมียมใช่ไหมในการนับถอยหลัง ก็ห้ามพลาดนะ ตอนน้องลง end credit หรือว่าลงอะไรไปก็ตรวจสอบดู3 รอบ 4 รอบนุ่น รอวันได้พบเจอ เลเซอร์รักแร้ เลเซอร์รักแร้เจ็บเจ็บไหมไม่เจ็บนะครับ มันเป็นแบบแต๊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 บแต่มันจะได้กลิ่นไหม้นิดหน่อยเพราะ มันเลเซอร์ขนออกไปอะ ไม่เคยทำครั้งแรก สคริปต์ปลายเรียงเองไหมมันดีก็เรียงช่วยกันกับพี่ๆวงสิงห์แบนด์เมื่อคืนใช่ไหม มีคนมากมายอยู่เคียงข้างเธอเธอไม่ได้เดินคนเดียวหากเธอทุกทนยังมีฉันทั้งคนเธอไม่ได้เดินลำพัง ใช่ไหมลืมละ มีคนมากมายอยู่เคียงข้างเธอเธอไม่ได้เดินลำพังหากเธอทุกทนยังมีฉันทั้งคนเธอไม่ได้เดินคนเดียว แค่เฝ้ารอถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณ 8,600 ท่านด้วย ฝากผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดจากไปด้วยนะครับเมื่อถึงเวลา ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับสำหรับวันเกิดในปีนี้มีความสุขที่สุดเลยแล้วก็ได้พบมิตรภาพใหม่ๆมากมายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่เดินทางกลับอยู่ก็ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวเรา ไว้พบเจอกันนะครับอุ้ย ว้าวใครส่งแมวมาให้อ่ะ พี่ปอปอขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้พบกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วย ไว้เจอกันขอบคุณครับ